นี่ครับ
ผ้านี่มันผ้าไฟช็อตเลยกระรอก
แมวนักล่ากระรอกครับวันนี้ จับมาได้หนึ่งตัวครับ
ลงลง สอนทิ้งอ่ะ
ขอบคุณครับ อยากมาดูครับ ไอ้นักล่ากระรอกครับ จับได้บนปลายยอดไม้ครับ นี่ครับจับมาจากยอดไม้
ไม่กินหรอกเล่น เล่นแล้วก็ปล่อยให้เน่า
ดูใกล้ๆครับ เอฟ ซี ครับ
โพสท่า โพสท่าไง
นี่
บ้ากล้องไม่ได้เห็นกล้องไม่ได้
มัน นี่นี่นี่
เห็นกล้องไม่ได้นี่ชอบถ่ายรูป
นี่ครับไอ้นักล่ากระรอกครับ น้องส้มขาว
น้องฟิวน้องฟิว
น้องฟิวครับชื่อฟิวครับ ในตาสีส้มครับจมูกสีชมพูครับนักล่ากระรอกครับตัวยงครับนี่ครับ
โอ้สามตัว
นี่ครับนักล่ากระรอกตัวยงครับ
ไฟช็อตแน่เลย ดูดิซ่ามา
อืม
นี่ครับล่านักล่าลงมาครับอันนี้มันล่าลงมาล่าลงมาครับนี่ครับนักล่ากระรอกแล้วครับตัวนี้คือนักล่ากระรอกครับ
นานแล้ว
นักล่ากระรอกครับ นักล่ากระรอกครับ นักล่ากระรอกครับ
เฮ้ยวะ
น้องฟิวครับ นักล่ากระรอกครับ กระรอกกระแตนี่เจอไม่ได้ครับล่าอย่างเดียวครับ นักล่ากระรอกตัวยงครับ นักล่ากระรอกครับ นักล่ากระรอกครับตัวยงนะครับ นี่ครับน้องเหมียวครับนักล่ากระรอกครับ วันนี้ได้กระรอกมาหนึ่งตัวครับ ยังมันนกเดียวกันแหละ นักล่ากระรอกครับ มือ น้องฟิวครับ วันนี้ จับกระรอกได้หนึ่งตัวครับต้องให้รางวัลครับ ดูครับ ครับฝาก เอฟ ซี ช่วยกดแชร์กดไลค์ครับ ให้กำลังใจน้องฟิวด้วยนะครับ วันนี้ จับกระรอกได้หนึ่งตัวครับ เหนื่อยมากครับนี่หอบมาเลยครับ จับไปแล้วไม่กินด้วยนะครับ ไม่กินครับ กลัวกระรอกครับนอนเฝ้าไว้ครับ นอนเฝ้ากระรอกครับ กองวัวยั่วอยู่ครับ เอาให้เป็นรางวัลครับ เอาไปให้เป็นรางวัลครับ ไม่เอาครับ ไม่เอาเป็นรางวัลครับ โอ้โห โอ้โห ไม่เอาเป็นรางวัลครับ ไม่เอาเป็นรางวัล ไม่เอา
เดี๋ยวขึ้นมาแล้ว
ไม่เอาเป็นรางวัลนี่ครับ ให้แล้วไม่เอาครับ เอาเป็นรางวัลลูก ลามาแล้ว เอาไปเลยครับ ไม่เอาครับ น้องฟิวครับ เอากระรอกขึ้นหลังไปแล้ว อืม โอ้โห นี่ครับน้องฟิวครับ ไอ้นักล่ากระรอกครับ ล่ามาแล้วไม่ยอมกินเลยครับ นอนเฝ้าครับ ฝาก เอฟ ซี ครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กำลังใจน้องฟิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฟิวนักล่ากระรอกครับ สวัสดีครับ